สวัสดีครับ ใส่เบ็ดปลาไหลเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะมาพาไปใส่ซ้ำไม่รูที่ทำเบ็ดยืดด้วยครับผม ไปครับผม ตรงนี้รูครับ ไปครับ ไปดูรูต่อไปครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูไอ้รูที่ทำเบ็ดยืดไว้คลิปที่แล้วด้วยครับ ตรงนี้รูครับ ไปครับ ไปดูรูต่อไปครับ ไอ้รูในน้ำนี่นะครับ ที่ทำเบ็ดยืดคลิปที่แล้วครับผม เดี๋ยวจะใส่ซ้ำทิ้งไว้ครับ ถ้ามีตัวก็คงจะกินนะครับ ถ้าไม่มีตัวแสดงว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอดูครับ ไอ้ตรงนี้รูเป็นโพรงเลยครับ จะแย่ทิ้งไว้ครับ เป็นโพรงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียวครับผม รูนี้กินแล้วครับ หัวตูดกระดกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อยู่เปล่าเอ่ย น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ย ตัวสวยครับ ตัวแรกครับผม โอ้ย ตัวสวยอยู่ครับ ตัวแรกครับ มันหมานครับ ครับ อันนี้ก็ลอยกินครับ ลอยดึงเชือกไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ น่าจะฟาวครับผม กินเหยื่อหมดครับ เดี๋ยวเกี่ยวทิ้งไว้ใหม่ครับ ครับ รูนี้ก็กินครับ ดึงเชือกตึงเลยครับ จะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เหยื่อหมดอีกแล้วครับ ฟาวอีกแล้วครับ เกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้ใหม่ครับ ครับรูนี้ก็กินครับ ตูดหัวทิ่มเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จะอยู่บนอ๋อ ดึงขึ้นง่ายจังเลยครับ น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ โอ้ดึงแรงครับ ดึงแรงครับ น่าจะตัวสวยอยู่ครับ โอ้ตัวสวยครับ อุ้ย มันหมายครับผม ตัวที่สองครับ ครับ รูนี้กินแล้วครับ รอบที่สองครับ ดึงขวดลงไปในรูแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ รอบนี้จะอยู่ไหมนะ น่าจะอยู่ครับ ตัวที่สามครับผม ดึงง่ายมาเลยครับ ตัวเล็กกว่าเขาเลยครับ แต่ก็หมานครับผม ตัวที่สามนะครับ รูนี้ก็กินครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จะอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ น่าจะตัวสวยอยู่ครับ โอ้ ขึ้นยากเลยครับ โอ้ดึงแรง โอ้ ตัวแค่ไหนเนี่ยดึงยังแรงเลย ตัวแค่ไหน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ อุ้ย ตัวสวยครับ ตัวที่สี่ครับมันหมายครับผม รูนี้ก็กินครับ ดึงเชือกตึงลงไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับ น่าจะอยู่ครับ ดึงสู้นะครับ แต่ สู้ไม่แรงครับผม โอ้ตัวสวยอยู่ครับ ตัวสวยอยู่ครับ ตัวที่ห้าครับผม มันหมานครับ สรุปครับผมผลงานวันนี้ครับ เกี่ยวพักเดียวครับผม ห้าตัวครับ ตัวสวยๆครับผม สวยๆครับ หมานครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ